โลอ่ะเดี๋ยวถ้าซื้อครึ่งโลอ่ะซื้อ100
ครับ เดินทางครับไปแคมป์ที่ลำจังหันกันครับวันนี้ครับ อ๋อร้อนมากเลย นะครับ นะครับอุปกรณ์เรารถตู้ เก่าๆ ไฟแดงครับไปเล่นน้ำอยู่ลำจังหันกันครับวันนี้ มาครับ เส้นทางไปลำจังหันของเรานะครับขวามือเป็นพนมรุ้งครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งก็จะ ดูไม่ค่อยสมบูรณ์เขียวเท่าไหร่ครับ ทางทำใหม่สวยมากเลยเส้นนี้ นี่สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ลำจังหันเลยนะครับ ครับวันนี้เราแวะที่ลำปะเทียก่อนครับ แวะที่ลำปะเทียก่อนครับ ให้อาจารย์เสือ ตกปลาเล่นนะครับ นี่ครับ วันนี้เราแต่เราไม่ได้นอนที่นี่นะครับคืนนี้ เราจะไปนอนอีกเขื่อนหนึ่งครับ มันอยู่ติดกันครับ บรรยากาศก็ดีมากเลยครับ แต่แดดจะแรงมากวันนี้ ครับนี่ครับ อุปกรณ์ของเรา ที่นอนหมอนมุ้ง แทบจะย้ายบ้านกันเลยนะครับดู รถตู้อเนกประสงค์หัวจรวดรัวรัวรัว ครับผบ
แดดแรงมากวันเนี้ยจริง
เดี๋ยว ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ไม่มีแอร์ บรรยากาศ พักผ่อนครับ พักผ่อนแบบลูกทุ่งลูกทุ่งชิวๆ
ถ้าไม่มีใจก็มาไม่ได้นะพูดแค่นี้แหละ ถ้าไม่ชอบจริงก็
อ๋อแล้วครับท่านอาจารย์เรากำลังฟาดเบ็ดเลยเพื่อหากับข้าวเย็นนี้ จะได้ไหมเนาะ รอด ป่าเขาทางโน้นเป็น เขื่อนเก็บน้ำครับ แล้วพี่เสือเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ งัดมาแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่กว่าด้ามเบ็ดนิดเดียวเองพี่นี่มัน ช่อนจุ๊บเลยนะครับเนี่ยพี่เสือจะปล่อยไปคืนนะครับตัวมันเล็กไปครับ สุดยอดสุดยอดฝีมือจริงนายพรานของเรา ครับ เราได้จุด กลางนะครับจุดลงนะครับ นี่ครับ จุดปักสมอ บรรยากาศข้างๆสันเขื่อนครับ พี่เสือกำลังเตรียม เตา ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน
ตอนนี้กำลังจะหุงข้าวให้กระต่าย
วันนี้เสี่ยงหน่อยดินยังไม่แห้งดีครับเลยเอา รถลงมาเลยนี่ก็ เสียวเหมือนกันนะครับในขากลับนี่ไม่รู้จะออกแนวไหนนี่ต้องถอยแรงๆออกไปเลยดู ครับ เสี่ยงพอสมควร วันนี้ ไอ้ที่ กลางเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยครับ ก่อนสัมภาระเรา ภายในก็โล่งๆครับยังได้ทำอะไรครับทำไปเรื่อยๆครับ ตามงบประมาณ ครับ นี่ครับ แม่ครัวกำลังจะตำส้มตำ ทำกับข้าวเย็นเตรียมกัน ถ่านอยู่ทางนี้ครับถ่านออกมาแล้วครับ
เอาถ่าน
นี่ครับเหมือนเดิมครับหม้อสนามของเรา
ถ้าหาถ่านไม่เจอก็เอาของลุงมาเนอะ
ครับ ปลาครับได้มานิดหน่อยตกได้นิดหน่อยเมื่อกี้โดยพี่เสือของเรา เปิดดูเสบียงก่อน อ๋อ นี่ครับเครื่องครัวเครื่องเคียง ข้าว อยู่ตรงนี้หมด ก่อนมาก็แวะซื้อกุ้งมา กุ้งกิโล มีน้ำแข็ง เครื่องดื่มนิดหน่อยครับ ครับบรรยากาศ มีปลานะครับแต่เป็นปลากระสูบต้องลุยน้ำตีครับ ลุยไปลึกพอสมควรเสมอคอ แต่ไม่คุ้มหรอกครับ ถ้ามีเรือก็จะโอเคอยู่ ดินมันยังแห้งไม่ค่อยดีครับ เสี่ยงมากเลยขี่มากเมื่อกี้ บรรยากาศรอบๆ แคมป์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ สถานที่ก็เอาแบบ ไม่ห่างไกลชุมชนมากนะครับมันก็น่ากลัวอันตราย ต้องแบบ มีผู้คนบ้าง ถ้าในป่าเลยก็อันตรายครับ กลัว เคยหลายอย่างกลัวหลายอย่างแต่ฝั่งทางนู้นนะครับ จะมีช้างครับไปไม่ได้ครับฝั่งตรงข้ามของเขื่อนนู้นครับผมซูมให้ดู จะมีช้างป่าอยู่ทางนั้นแหละครับ
มีตา
เขื่อน มันกั้นไว้นะครับ ทางนู้นมันจะติดทางโนนดินแดง จะมีช้างป่าอยู่ทางนู้นครับแต่มันข้ามมาทางนี้ไม่ได้หรอกครับ
จะตักน้ำหุงข้าว
ช้างเขาอยู่ฝั่งนู้น ครับเนี่ยครับ พี่เสือ น้ำกินเลยพี่เนี่ยเอาน้ำกินดิล้างข้าวอ่ะ ครับก่อแล้วพี่เสือของเรา เหมือนจะฝนยังไงไม่รู้เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์อีกทีนึง ตอนนั้นก็เป็นสันเขาครับ การออกมากลาง ข้างนอกนี้ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ อันตรายรอบตัวครับ ต้องเลือกสถานที่ดีๆ อย่าเปลี่ยวมาก หรือบางคนชอบไปอุทยานก็ดีครับ แต่ผมชอบแบบสไตล์อย่างนี้มากกว่า มันชอบคนละอย่างกัน แต่ก็ดีอุทยานก็มีเจ้าหน้าที่ดูแล ส่วนแถวนี้เราก็ดูแลกันเอง นี่ครับ รถเพิ่งได้มาก็ทำเรื่อยๆครับ ทำช่วงล่างใหม่ทำเบาะ นี่ปูพื้นใหม่ ยังไม่ได้ ทำอะไรมากครับเนี่ยอยากแล้วอยากออกมาแล้ว ดูครับดูครับรถแอร์ก็ไม่มีนะครับ เน้นแบบลูกทุ่งไปเลย
ไหนอะข้าวหม้อสนามอยู่ไหนอะ
นี่ครับ ทางโน้นครับทางโน้น เดี๋ยวตอนเย็น เรามาดูอีกทีว่าเราจะได้อะไรกินบ้างครับกับข้าวเย็น เราจะนอนใน1 คืนครับ ชิล
ไป
สวัสดีครับ เริ่มแล้วครับหุงหาอาหารกันแล้วครับ ดูครับบรรยากาศ
ข้าวครับ
ดูข้าวไปเถอะ เฮ้ยดูครับ ดูข้าวกันครับ
เดี๋ยวหุงข้าวไว้ต้ม
พี่เซิร์ฟเปิดนั่นโอ้โหเอานั่นนะ ปลาวันนี้เราได้ปลาเราได้กับข้าวแล้วครับ ได้ปลามา3 ตัว
สี่ตัว
ครับ4 ตัวตามข้างทางครับ
มาห้าตัวครับ
5 ตัว เรา
แล้วก็นี่น้ำต้มผัก
น้ำต้มผัก
ผักก็เก็บแถวๆป่านี่แหละครับ ชีวิตแบบพอเพียง
นี่ครับ ยอดเลยครับบรรยากาศ
กุ้งก็
ตะวันกำลัง มือผมอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ
ไม่แตกจืดเลย
ครับ ออเดิร์ฟครับอันนี้ไม่ใช่ข้าวเย็นนะครับ นี่ครับส้มตำชิ้น อันนี้ก็กำลังจะย่างไก่ครับ กำลังย่างไก่แมงวันเยอะไปหน่อยครับเดี๋ยวก็หมดครับเพราะมันจะกลางคืนละ อันนี้กุ้งครับเดี๋ยวจะย่าง ครับนี่ออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟ ไก่ครับเตาสนามเรา ใช้ง่ายนะครับเตานี้ ซื้อมาประมาณ800 700 800ครับประกอบเป็น3ชิ้นนะครับ ติดไฟง่ายเป็นสแตนเลสครับ ดูครับ เมื่อกี้ไฟแรงแล้วออกไปก่อน ย่างไก่ อันนี้ครับกุ้ง เดี๋ยวก็ย่างต่อไปครับ ต่อไป อันนี้ผบ.กำลัง จ้วงส้มตำใหญ่เลยดู ดู ตำเสร็จๆเมื่อกี้เองลูกชิ้นอันนี้ไม่ใช่ข้าวเย็นนะครับ แต่เขาหิวเลยกินก่อนเลย ส่วนพวกผมจะดึกๆหน่อย นี่ดูครับ บรรยากาศยามเย็นก็โอเคครับ โอ้นิดๆหน่อยๆทางนี้ก็จะเป็นแบบบ้านๆลูกทุ่งครับปลาช่อน ปีกไก่ น้ำต้มผักผักก็เก็บแถวป่านะครับสะเดา ทางนู้นก็มีน้องๆยืนตกปลาอยู่ ครับ ครับ เตาใช้ได้เลยถือว่าใช้ได้ครับเตานี่ ใช้ได้ ครับเดี๋ยวผมกลับไก่กัน แซ่บอยู่คนเดียว ไปผมชิมดูสักหน่อย ขอช้อนหนะครับ ดูครับตำเองครับ นะครับ ใส่หมูยอ ตำลาวครับ สุดยอดครับอร่อย อากาศตอนเย็นนะครับ
เองไปเปิดน้ำแข็งไว้อย่างนั้นทำไมมันละลายอ่ะ
มันจะกินข้าวครับ สวยอยู่ครับ
เอาไปเสียบใต้ถังอ่ะ
สำหรับคนที่ชอบ บรรยากาศแบบ
ไม่เอาถุงออกถุงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
มันก็ละลาย
วันนี้ได้อะไรกินครับมาดูครับ กุ้งครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน ตกได้เมื่อกี้แหละครับ 3-4-5 ตัว นี่ครับ อันนี้เป็นผักต้ม อันนี้เป็นเตาธรรมชาติ อันนี้เตาสนาม กินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ นี่ครับลูกชิ้นปิ้ง ไก่ปีกไก่อันข้าวนะครับนี่ข้าวเราก็นี่ครับนี่ สุกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ส้มตำครับ ส้มตำครับตำเองเมื่อกี้เอง
ช่างแกว่งมือแบบมองไม่ทัน
คนกลับผมก็จะเก็บขยะทั้งหมดเลยครับเก็บเผาให้เรียบร้อย มายังไงก็ต้องกลับอย่างนั้นนะครับ สะอาด เดี๋ยวเรากินข้าวเย็นด้วยกัน ครับ มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งแคมป์ ครับ ทำงานครับวันนี้ทำงานได้มา2 ตัว เหยื่อก็เป็นหนอนยางนะครับหนอนยางใส่ใบสปินครับ
โอ้ยปลาตอกสบายมากเลยอ่ะครบชุดเลยอ่ะปลาตอกอ่ะ
นะครับ ทีมงานเราเริ่มไม่คุยกันแล้วนะครับ แต่ละคนจ้องโทรศัพท์กันแล้วครับ มาทำชีวิตให้ช้าลงนะครับ โอ้กินข้าวครับ มาเด้อพี่น้อง
นะครับคนแก่กินข้าวครับ
<laughs> มาเด้อเดี๋ยวโอ้โหดู ยอด
อยู่
หรูหรามาเห่าครับ
ที่อยากไปไหนก็ช่างอันนี้
มดพอ
ไม่สนใจใคร
หรูหรามาเห่า
ไปเต็นตรงไหนไปช่างมัน
เจ้าพ่อลำจังหันนี่เจ้าพ่อลำจังหันครับ เจ้าพ่อลำจังหัน
นี่เฉพาะรถใหญ่ก่อย
<laughs> เย็นๆเราก็นั่งคุยกันดึกๆ
ที่ว่าแต่คันนี้ปล่อยไปแล้วนะสีแดงเห็นสีสี นี่แหละรถตู้นี่เลย
ไปทูนเลยทูนเลย เช้าแล้วครับโอ้ย อากาศ พระจันทร์ก็ยังไม่ไปเลยครับ ดูครับ คืนน้ำค้างแรงมากเลย น้ำค้างแรงมาก บรรยากาศดีอยู่ครับนี่น้ำค้างหยดใส่หัวเลยนะครับนี่ ฝนเลย <laughs> อากาศโดยรวม ตอนเช้าสดชื่น ว่าเต็นท์หนึ่งครับ น้ำหยดเลยนะครับหยดตรงกลางเลย คืนก็ ช่วงหัวค่ำก็ร้อนครับ ดึกๆมาก็หนาวหน่อย อากาศใช้ได้ครับ ตอนเช้าก่อนกลับครับ กาแฟก่อน ง่ายๆครับ กาแฟเราง่ายๆนะ ต้มไปเลย ต้มแล้วมันเค็ม ใช้ได้ครับ ของชงก็ธรรมดาพื้นๆลาซาด้าครับ <laughs> เยอะแยะ กินกาแฟแล้วเราก็กลับกัน
ไปกินข้าว
ทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับว่าจะไปอ่างเก็บน้ำแถวไหน แต่เราจะไปแต่แถวบ้านเราให้หมดทุกครบทุกอ่างก่อน แล้วค่อยออกไกลๆเพราะว่า ต้องเทสรถครับรถเพิ่งได้มาแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างมันต้อง ขับไปเช็คไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เพิ่งทำช่วงล่างมาใหม่มันก็โอเคอยู่ เครื่องก็ น้ำไม่ดัน ความร้อนปกติต้องขี่แถวบ้านก่อนยังไม่กล้าออกไปไหนไกล เดี๋ยวไปร่วงกลางทางยาก ต้องขี่แถวบ้านให้เรียบร้อย ทริปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ กับข้าวเช้าเรา ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ครับลูกชิ้นน่องไก่กุ้ง กำลังย่างอยู่ครับ
แต่ปลายังไม่ได้ตกครับ
<laughs>
ปลาเนี่ยเอาไปกินที่บ้าน
นี่ครับกำลังตำส้มตำอยู่ครับ
ปลาน่ะเดี๋ยวจะตกเอาไปกินที่บ้าน เราจะมีไปถึงบ้านเราจะย่างปลาให้
ทริปหน้า
ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราไปไหน ไปเที่ยวด้วยกันนะครับคอยติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เที่ยวกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง กำลังตำใหญ่เลยนัวนะครับ ตำลาวครับตำลาว
นะครับ ยายสีนะครับยายสีคนตำนะครับ